สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อยืดนะคะ เป็นเสื้อทีมมาจากทีมงาน บี เค Fishing Team นะคะ เสื้อโทนสีนะคะ จะเป็นเสื้อสีดำล้วนเลยค่ะ เป็นงานเสื้อยืดนั่นเองนะคะ งานเสื้อยืดคอกลมค่ะ แล้วก็จะมีงานสกรีนดิจิตอลนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้วยโลโก้ของทีมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดงานใกล้ๆกันนะคะ งานเสื้อนะคะจะเป็นโลโก้ทีมอยู่แล้วนะคะ เป็นโลโก้ของพี่ๆเขาอยู่แล้ว ซึ่งก่อนนี้จะมีคลิปหนึ่งก็คือจะเป็นคลิปงานหมวกทีมนะคะ ที่ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันก็จะเป็นหมวกสีดำลายพรางนะคะ ส่วนตอนนี้ที่มารีวิวกันก็คือเป็นงานเสื้อทีมค่ะ ก็คือเป็นเสื้อสีดำแล้วก็ติดด้วยโลโก้ บี เค Fishing Team นะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นโลโก้ที่ตำแหน่งหน้าอกนะคะ ที่เหลือก็เป็นเสื้อสีดำค่ะ ก็สามารถใส่ใส่ทั่วไปได้เลยค่ะ สบายมากนะคะสำหรับงานเสื้อยืดสีดำ ส่วนด้านหลังนะคะอ่ะตัวนี้ก็ได้ ด้านหลังก็จะเป็นงานโลโก้เหมือนเดิมนะคะ เป็นโลโก้ pattern เดิมเลยของพี่ๆเขานะคะ แล้วก็จะเป็นงานพิมพ์แบบดิจิตอล ดิจิตอลก็คือไม่ไม่จำกัดสีสันนะคะ ก็คือสามารถเลือกได้เลยโลโก้สีอะไรนะคะ ก็สามารถสั่งพิมพ์สั่งพิมพ์งานได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถพิมพ์บนเสื้อสีดำได้นะคะ อันนี้คืองานด้านหน้าด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นงานโลโก้ที่เอามาขยายใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะเห็นรูปเห็นสีสันชัดเจนมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่มีโลโก้อยู่แล้วก็สามารถเอามาทำงานเสื้อทีมของตัวเองได้นะคะ ใส่สบายเลย เสื้อยืดนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเป็นสีดำล้วนนะคะ สีเสื้อก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะสำหรับใครที่อยากได้งานเสื้อสีน้ำเงิน สีกรม สีดำหรือสีขาวนะคะ ก็สามารถสั่งงานได้ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะเอ่อทีมงาน บี เค Fishing Team ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไว้พี่ได้หมวกได้เสื้อพร้อมกันนะคะ ยังไงฝากฝากถ่ายรูปมาฝากด้วยนะคะ จะได้ จะได้จะได้เอาเป็นแบบเป็นแบบของร้านไปเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งเสื้อแล้วก็หมวกเลย แต่ว่าหมวกเราส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเสื้อเดี๋ยวเราส่งให้วันนี้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ กับงานงานเสื้อนะคะ เสื้อทีมเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวเตรียมไปจัดส่งก่อน เพราะว่าตอนนี้อัดคลิปปุ๊บฝนตกปั๊บค่ะ แต่ว่าวันนี้น้ำน่าจะไม่ท่วมนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวรีบจัดส่งให้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ